พ่อ แม่เปรี้ยวก็ไม่มี อาสาธิตก็ตายไปแล้วอ่ะไม่ใช่เพราะมวยเนี่ยหรอ แล้วถ้าพ่อเป็นอะไรไปอีกคนน่ะ ฉันจะอยู่ยังไง
เปรี้ยว
ไอเฮียวิโรธอ่ะมันใช้วิธีสกปรกเปรี้ยวรู้ แต่เงินรางวัลแค่แสนสองแสนนะพ่อ ถ้าเราไม่ชนะเราก็แค่ขายทุกอย่างให้หมดเลยก็ได้ แต่พ่อต้องอยู่กับเปรี้ยวไง พ่ออย่าขึ้นชกเลยนะ
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นน่ะพ่อขึ้นไปบนเวทีแล้วพ่อจะออกไปยอมแพ้
เปรี้ยวขอโทษนะพ่อ
อย่ายอมแพ้เลยครับครู ให้ผมขึ้นชกเถอะครับ
นี่ไอ้ฟ้าเอ็งหุบปากไปเลยนะเอ็งจะขึ้นชกได้ยังไงเอ็งยังหลบหมัดข้ายังไม่พ้นเลยแล้วจะขึ้นไปชก
แล้วถ้าผมหลบได้ล่ะครับ
อ๋อนี่มึงท้ากูอ่ะ
พ่อ
ไอ้
ใจมัน spark เพราะเธอถูกสเปค
ตัวอาจจะเล็กแต่ว่ามาฉันใหญ่
อย่างอื่นก็เล็ก
เฮ้ยแล้วหนักหัวใครวะ
ทำไม